เรื่องเล่าหลังใบหูสไตล์โซลอน วิธีสร้างความมั่นใจจากสุนทรพจน์ของนายพลแมคอาเธอร์ ไปดูกัน เรามาต่อกันเรื่องความมั่นใจ ยกตัวอย่างไปว่านกเกาะบนกิ่งไม้ แล้วมันเชื่อในปีกของตัวมันเอง บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะทำไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณเพียงแต่ทำอะไรก็ได้ให้มันสำเร็จก่อน สักชิ้นหนึ่ง ทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมา หลังจากที่คุณนอน ถ้าคุณจะกู้โลกแล้วก็ เขาบอกว่าคุณควรจะพับผ้าห่มให้ได้ก่อน คุณทำให้มันสำเร็จก่อนสักเรื่องหนึ่ง แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ มั่นใจว่าในหนึ่งวันวันแรกคุณตื่นมา คุณพับมันได้สำเร็จทำมันให้ดี แล้วมันรอคุณทุกครั้งที่คุณกลับมา นอน มันจะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นคุณแค่เริ่มจากอะไรเล็ก ๆ แล้วความมั่นใจคุณจะเกิดขึ้น คุณไม่สามารถที่จะมีความมั่นใจจากความสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้รับบทเรียน ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จเสมอ เพียงแต่คุณล้มมากๆ ล้มเยอะๆ แล้วคุณจะเจ็บ แล้วคุณจะจำ แล้วคุณจะมีสมองที่คิดได้ว่า เฮ้ย มันเคยเจ็บนี่ว่า เฮ้ย แก้วน้ำไม่วางข้างโต๊ะตรงเนี้ย อยู่ตรงริมโต๊ะเนี่ย มันเคยตกนี่ว่า คุณก็แค่ขยับมัน นั่นแหละคือการเติบโตของคุณ เอาไว้มาตัดผมที่นี่ แล้วคุยกันเรื่องแมนๆแบบนี้ มีอีก เจอกัน สวัสดีครับ